เธอยังอยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งเคยทิ้งไป ฉันจะเก็บเวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง คนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจใหญ่และคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กับต้องตายด้วยพิษงู ว่าเป็นเสือแล้ววะสงสัยว่า ตัวนี้ แม่แม่น ถึงท่านมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ สนใจบางอย่างทำดีสักแค่ไหน สุดเหลือไม่รับไม่ฟัง คอยดูแลด้วยความจริงใจใหญ่และคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กับต้องตายด้วยพิษงู เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนา ใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กับต้องตายด้วยพิษงู เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสีย Fuck you Fuck you Fuck you ใครมีปัญหาเว้ย ใครมีปัญหาพวกกู ใครมีปัญหาพวกกูเว้ย ใครยิงกูวะ เป็นเพียงแค่พายุลมแรงพัดพาใจตะเลิดไป มันเป็นเพียงแค่พายุในใจ พัดพาเธอเปลี่ยนไว้ ฉันรู้ เธอไม่ใจใจ ฉันรู้ เธอไม่ใจร้าย ถึงแม้จะเสียใจกับวันที่แล้วแล้วมา มีน้ำตา บอกว่ายังโสดไหม ถ้าโสดโทรมาผ่านโทรทัศน์ ผ่านโรงพักสักคนก่อนนะ ต่อสายมา หาโอ ลีเว06618เดี๋ยว แจ้งเบอร์ผู้สาวก่อน แจ้งเบอร์ผู้สาวก่อน ใส่เบอร์กูใส่เบอร์
0800 94
นี่แหละเบอร์ 0661
484973 เบอร์ยี่ร้านแม่โบยาก็มี
โทษใคร โทษเดิม กลับมาหาคนเดิมได้ไหม กลับมาแล้วฉันเองไม่โอ้ยแล้ว ลาออกแล้วครับ ลาออกแล้ว โอ้ยมันเลยเศร้านี่ ลาออกแล้วลาออกแล้ว นั่งเตะไปหนึ่งลาออกแล้ว เธอไม่ใจร้าย ไว้เร็วเลย เงินอยู่น้ำเหล้าก็มี
พญาวิงกบเป็นกบประดิษฐ์
เพียงแค่พายุในใจ พัดพาเจอบอนไว้ ฉันรู้ เธอไม่ตั้งใจ ฉันรู้ เธอไม่ใจละ เธอไม่ใจ ฉันรู้ เธอไม่ใจร้าย ที่แรกกันเดียวเนี่ย ที่แรกเดียวว่าทอดใส่นี่แหละ ใส่เนี่ยจ้ะ ใส่งอนต่อเลยครับจนเจ็บ เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไปจากฉันเลย มันความลายทำให้ใจฉันจากกัน คือแต่เพียงฉัน คงไม่เหมือน คือลมที่ฉันมี คือลมหายใจ อย่าให้เธอ ฝากฉันไป เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไป จากฉัน เลย ที่ลมหายใจ อย่าให้ทำให้เธอจากฉันไป เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไปจากฉัน เลย
นี่บักซัก นี่แหละบักซักของแท้ครับ บักซักนี่เมื่อกี้เนี่ย นี่แหละครับ เอาใส่บักซักแล้ว แม่นนี่นะบักซักนี่นะครับครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวที่มันเน็ตไว้ในเพลงของกัน อันเพลงเอียงก็ เพลงเหมือนใบไม้ใบเดียวครับล่ะบักซักด้วยนะครับ ตอนมันนั่งสมาธินอนสมาธิครับนั่นแหละ น่าเธอได้ไป เกลียดเวลามที่ใจเธอต่อเกลียดตัวลาที่ดีของเธอ ใจ เกลียดอาการที่เข้ามา เธอ เกลียดอาการที่เธอไม่เคยบอกใช่อาการให้พาเราดำมือจะลงตา ฉันรู้นี่มาแกล้ง รู้ ฉันอยากเจอไม่ก็ยอม บังคับกูทีนี้เนี่ยกู นี่บังคับเลย มึงอย่าแล้วบังคับไปกูไม่พาเลย มึงอย่ามามัวกูแล้วบังคับกูเตะอย่างเงี้ย เกลียดตัวโดยเพราะฉันมาเคยมันแล้วจิตไม่หูจน เรา เหมือนกับกายในฉันเปลี่ยนไป เนื้อตัวเองนั้นจะเจอได้จอยบอกเกลียดอาการที่กันไม่เปิดหรอกใช้ตัวเอง ใจ มันไม่รู้ทาง รู้ ฉันรู้ตัวว่ามาแกล้งกันอีก เพราะฉันรู้ เพราะฉัน อย่ายื้อไปอีกเลยดีกว่า อีกเลยเดียว อย่ายื้อนั้นมันเยอะดีกว่า เกลียดตัวเองไม่รู้ตัวดี เกลียดจริงๆผู้หญิงโกหกเกลียดจริงๆผู้หญิงหลอกลวง ตัวเองที่เธอตลอด เกลียดอาการของเธอที่เคยหลอกฉันเอง เธอเธอจะไม่ตรงละมา รู้ที่อย่ามาแกล้งกันอีก ฉัน อย่ายื้อกันไปอีกเลย อย่ายื้อกันไปอีกเลยเนี่ยดีกว่า แล้วว่ามันได้กำลังอยู่ได้กำลังเลยเวลาร้องเพลงกับแขกแล้วว่าบ่ ฟังทั้งสอง